สร้างอะไรแบบปิด แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เชื้อโรคมันเป็นการกระแทกกล้ามเนื้อเลือนพอเลือนปั๊บมันไม่ออกเลือดพอกล้ามเนื้อไม่จำมันเลยไม่เป็นนอก ใช่ไหมมันมีแต่น้ำแต่ถ้าคุณเอาน้ำไม่ออกปากไม่พิจารณาไม่ออกก็คือ นี่ตัวเดียวบอกป้าเว็บใช่ไหมต้องในกลวงกลวงดำเรือจากข้างในออกนอกยายปากแม่ปิดปากแม่ปิดเอาลาว ก็เลยบอกว่าตัวเดียวเราหยัดมุดก็ไป ใช่ไหมหยัดมุดหยัดมุดจึงได้ เป็นสเต็ปก็ไปได้จึงเจอไปเราความเป็นแปรช็อตเลยใช่ไหมจ่ายจึงเจอแล้วแต่ว่าตอนนี้เราเรียกว่าเปื่อยไม่เปื่อยไอ้นี่มากลามเนื้อไม่สร้างอะไรแบบปิด แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เชื้อโรคมันเป็นการกระแทกกล้ามเนื้อเลือนพอเลือนปั๊บมันไม่ออกเลือดพอกล้ามเนื้อไม่จำมันเลยไม่เป็นนอก ใช่ไหมมันมีแต่น้ำแต่ถ้าคุณเอาน้ำไม่ออกปากไม่พิจารณาไม่ออกก็คือ นี่ตัวเดียวบอกป้าเว็บใช่ไหมต้องในกลวงกลวงดำเรือจากข้างในออกนอกยายปากแม่ปิดปากแม่ปิดเอาลาว ก็เลยบอกว่าตัวเดียวเราหยัดมุดก็ไป ใช่ไหมหยัดมุดหยัดมุดจึงได้ เป็นสเต็ปก็ไปได้จึงเจอไปเราความเป็นแปรช็อตเลยใช่ไหมจ่ายจึงเจอแล้วแต่ว่าตอนนี้เราเรียกว่าเปื่อยไม่เปื่อยไอ้นี่มากลามเนื้อไม่